นะครับ เมื่อเราจะ ส่งพัสดุนะครับ เกินสองชิ้นจะทำอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ เราโหลดแอป Flash มาไว้ที่มือถือเสร็จแล้วนะครับ เปิดไปที่ แอปเลยครับ นะครับ เมื่อเปิดไปที่แอปพลิเคชันเรียกเราให้ไปกดคำว่า ส่งพัสดุนะครับ ส่งพัสดุไม่เกินห้าชิ้นนะครับนะ แล้วก็กด มาวางเลยครับนี่ข้อมูลของเรา แล้วก็กดตัวช่วยจำแนกนะครับนี่ นะครับ เมื่อกดตัวช่วยจำแนกให้เราเช็คอีกนะครับ เช็คว่า ชื่อเอ่อ อะไรเขาเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ ค่าถูกต้องนี่ครับ ก็ ต่อไปเราให้ใส่ประเภทสินค้านะครับ เราก็ใส่ของใช้ทั่วไปนะครับ ก็ได้นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักนี่ให้เราให้เราใช้ตาชั่ง นะครับ ตาชั่งเล็ก ในการชั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูมันส่วนมากมันจะ สินค้าเนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับ ถ้าเราใช้หนึ่งกิโลอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรนะ ค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ นี่ผมก็ใส่หนึ่งกิโลไอ้ไอ้หนึ่งขีดนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะให้เราเขียนกว้างกว้างสูงยาวเราเราทำไปเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ ยาวเท่าไหร่ครับ ยาวสิบเก้าเซนทุกอย่างจะลงท้ายเป็นเซนติเมตรนะครับ เราก็ ทำเอานะครับ ถ้ามันยาวจริงๆก็ ลองคำนวณดูนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับ สูงหกเซนนะครับ อย่างนี้ครับ เนี่ย แล้วก็กด ยืนยันครับ นะครับ จดยืนยัน เห็นไหมครับ ทีนี้ ตอนตอนนี้แอปนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นว่า จะทำเป็น ซี โอ ดี ไหมอยู่นี่มัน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 นันทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ ถ้าเป็น ซี โอ ดี หรืออะไร มันจะเรียบร้อยให้เราหมดนะครับ จะเก็บปลายทงปลายทางนะครับ นี่ครับ สุดท้ายก็กดคำว่าสำเร็จ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทุกวันนี้นะครับมันจะปรับมาที่คำว่าไอ้ตรงนี้ครับ การจัดส่งนะครับ มันจะมีแบบว่ามีเร่งความเร็วไหมหรือว่ามาตรฐานนะครับ ของผมก็จะใช้อยู่ที่มาตรฐาน ราคาการส่งอยู่ที่ สามสิบสามบาท และเขาก็จะมีบริการเสริมอีกนะครับว่า จะมีการคุ้มครองพัสดุหรือไม่ถ้ามีเราก็ติ๊กนะครับ จะตีประกันตีกลับไหมครับ ถ้าเป็น ซี โอ ดี มันจะให้ประกันตีกลับนะครับ มันจะบังคับอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้องกดอะไรนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับอย่างนี้ให้เข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ เมื่อถึงชำระเงินตรงนี้มันก็จะบอกว่า ชำระโดยผู้ส่ง นะครับหรือ จะชำระโดยการบริการแบบพิเศษถ้าเราบริการแบบพิเศษถ้าเราลองกดดูปุ๊บนะครับ มันก็จะ เซ็นรับค่าขนส่งจะถูกเรียกเก็บไปยังผู้รับอันนี้คือให้เขารับให้นะครับอันนี้ เราออกให้เองนะครับทางผู้ส่งออกให้เองให้กด หลังจากที่พนักงานขนส่งรับพัสดุเราต้องเป็นคนชำระเงินนะครับตรงนี้เป็นเป็นแอปที่เพิ่มมาใหม่นะครับที่เราไม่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 ทราบนะครับคือตรงนี้ถ้าไม่กด มันก็จะไม่ได้มันจะมีสองอย่างให้กดนะครับถ้าจะกดว่าเก็บปลายทางก็คือชำระโดยผู้รับผู้รับเสร็จก็ค่อยเก็บนะครับนี่ครับยืนยันเห็นไหมครับเมื่อเรายืนยันแล้ว ทุกอย่างมันก็จะตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นเป็นสีเหลืองแล้วกดยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ สำเร็จนะครับสำเร็จ นี่ทีนี้ เเมื่อมีกล่องที่สองเราจะทำอย่างไรนะครับตัวแรกเสร็จแล้วนะครับกล่องที่สองให้กดตรงนี้ครับตรงที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดตรงเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดเลยครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นมาใหม่นะครับขึ้นมาอีกทีนะครับทีนี้ให้เราสมมติว่า เราไม่ได้กดไลน์มามันจะช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเราก็ค่อยๆกรอกนะครับก็เขียนไว้เลยว่าชื่อที่อยู่นะครับคุณอะไร ข้อสำคัญนะครับเบอร์โทรนะครับให้เป็นคนละแถวจะดีมากนะครับเพื่อง่ายต่อการคัดแยกของระบบนะครับ พอเราได้ที่อยู่อย่างนี้เสร็จให้กดที่คำว่าตัวช่วยจำแนกที่อยู่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้น อ่าทีนี้พอมันขึ้นแบบนี้นะครับมันให้เราเลือกว่าเราจะส่งไปตำบลอะไรนะครับถ้าเรานี่ฮะเราก็ต้องดูว่าเราจะไปส่งไปที่ตำบลตลาดหลวงนะครับอำเภอเมืองนะครับเราให้ไล่ไล่ดูนะครับนี่ เราให้ไล่ดูนะครับตลาดหลวง เมืองอ่างทองเห็นไหมครับนี่ฮะก็คือเราต้องกดอีกทีหนึ่งนะครับมันถึงจะขึ้นเห็นไหมครับพอเรามาไล่เช็คนะครับมันก็จะมีชื่อ นะครับที่อยู่อะไรละหมดนะครับทั้งหมดนะครับแล้วเรากดบันทึกก็ได้นะครับนี่เราต่อไปเราก็ต้องใส่ ความกว้างความยาวความสูงของสินค้านะครับ ความกว้างความยาวความสูงของสินค้า นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ สูงสูง สูงหก กว้างสิบหนึ่งนะครับยาว ยาวสิบหก นะครับ ทีนี้ เราก็กด ยืนยันนะครับยืนยันเห็นไหมครับยืนยันปุ๊บ เขาก็จะเข้ามาหน้านี้อีกแล้วฮะหน้าเดิมเห็นไหมครับเราก็กดไปที่ ทีนี้ก็ให้ไปที่ บริการและชำระสินค้านะครับ ก็ให้กดไปที่วิธีชำระเงินนะครับตรงนี้เรากดเรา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 ดูแล้วครับว่าสามสิบสามบาทสปีดนะครับกดไปที่การชำระเงินแล้วก็กดเป็นที่เราจะส่งค่าส่งเองนะครับก็เหมือนเดิมครับนี่มาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็กดยืนยัน นะครับ ก็กดคำว่าสำเร็จมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับถ้าไม่ให้เราติ๊กเนี่ยก็เป็นนี่แหละครับสองชิ้นแล้ว นะครับทีนี้ก็เป็นการยืนยันการส่งครับยืนยันการส่ง นะครับทีนี้เมื่อยืนยันการส่งเนี่ยโดยระบบ มือถือเราถ้าเปิดนะครับถ้าเปิดตำแหน่งที่ตั้งเห็นไหมครับตรงนี้นะครับไอไอจุดแดงๆนี้มันก็จะวิ่งเข้ามาเลยนะครับเราก็กดยืนยันอย่างนี้เลยนะครับ นี่เท่านี้ก็เสร็จทีนี้เราจะตรวจสอบนะครับเรียกคูเรียเข้ารับถึงหน้าบ้านนะครับเราก็ตรวจสอบดูว่านี่ฮะ เรามีพัสดุกี่ชิ้นกี่ชิ้นที่ต้องรอรับ นะครับทีนี้ถ้าสมมติ มันผิดมันมันผิดพลาดนะครับมันผิดพลาด อ่า เราก็ต้องมาลบยกเลิกหรือแก้ไขตรงนี้ได้นะครับทีนี้โอเคมันไม่ผิดพลาดแล้วนะครับอันนี้มันไม่ผิดพลาดแล้วเราเราเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำว่าถ้าผิดพลาดเราจะลบเราจะยกเลิกพัสดุอย่างไรที่จะ ไม่ให้การเสียเวลาของแฟลชนะครับคือตอนนี้เนี่ย โอเคถ้าเราผิดนะครับเราจะทำการลบเราจะลบยังไงนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมท่านไหนไม่สนไม่ไม่เข้าใจนะครับจะสอบถามนะครับก็ให้คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวบ่าวนิดจะตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ